สวัสดีครับผม มาอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ คลิปนี้ก็มา รถไถเพิ่งมาครับผม ยังไม่ได้เทเลย จอดรอกันงวกเลย เดี๋ยว ใหญ่เลย อาฮีง เสี่ยบอย ขับรถไถโดยเอวมือมิก เททำทางครับนี่ รถไถเพิ่งมา อันตรายครับ ถอยเทตรงนี้แคบ ต้องเฉียงเฉียง เนี่ย ต้องเฉียงเฉียง ตรงๆ ไม่ไล่นะ ต้องเฉียงเฉียง ไหน เทไหน
นู่น 20 เที่ยวนู่น
ใหญ่เลอะ
ไหน เจ้าอะ ผมไปเทข้างในนู่น
อ๋อ ใครจะไปรู้ มือ เคยจะตระจะตระก็จะตระเนาะ ตาลบอยได้ด้วยนะ โอ้ อาราตุเด้งเนาะ
เห็นเขาทำความผิดแล้ว เทผิดทาง
ไอ้มัดก็ผิดทางมา
ความผิดตรงไหน คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะเตาเนาะ
เตาก็เรียนเปล่าเลย
เออ เตาก็ปรุยอีกเนี่ย
รถไถพวกเราเทอัดไป
เย้ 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 ดีแต่ไม่เป็นดินเหนียวเด้อ นี่เป็นดินทรายอยู่ โอ้ย ฮีงทนไม่ไหวแล้วครับ เออ ลงมา ลงมา เรือ ด้วยฮีง ฮีงมันแรงกว่า แย่งกันขับแล้วรถไถนี่ ไอ้ยะ ฮีงสายแรงอยู่แล้ว โอ้ อดีตลูกน้องโทรหนึ่งนะนี่ <laughs> อดีตลูกน้องเสี่ยตินครับ <laughs> เคยขับรถไถให้โทรหนึ่งแล้วนี่ ผ่านงานมาแล้วโชกโชน ขับรถไถตกสระมาไม่รู้กี่รอบ <laughs> ทรงที่ว่าบาปมัน ไม่เคยตกสระหรอก เคยตกแต่คลอง เซียน เซียน มีเกรงเกรงนิดหน่อย <laughs> กลัวเตลิด <laughs> เป็นไดหิงอ่ะ โอ้ โอ้ แรงเกิน แรงเกินว่ะหิง ต้องดันจากนี่มานี่ กลับรถดิ โอ้ ว่าปลึดนี่ มือเธอนะ มือเธอนะ ฮะ รถไถเนาะ
มันต้องรีบนะครับ
อ๋อ แต่เคลียร์ตรงหน่อย หิงมันแรงนะหิงอะ ติดต่ออยู่ค่ะ บรุย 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 <laughs> มึง ไม่ อาชีพเก่าครับผม อย่ามาล้อเล่นกับผมนะ <laughs> โอ้ย โอ้ย หิงแรงจัดครับผม คนแรงกว่ารถ เวียมันสนามมันหกล้อเกมเจือบ รถไถเจือบ ที่อัดกองไว้ตรงนี้กี่กองวะเนี่ย ห้าหกเที่ยวแล้วมั้ง ทางนี้สองอ่ะ เออ เดี๋ยวมาแล้วเอาตัวก่อน ให้เจ้าตาเอาตัวให้ผมด้วย เออ ได้เนี่ย บุญนั้นนี่เนี่ย กำ ไอ้อ้วนมันยังแรงเหมือนเดิมครับผม อ๋อ มันแรงเหมือนกันกับเถ้าแก่มันนั่นแหละ เถ้าแก่คริส พอเนี่ย ปีเนี้ยนี่ พอๆ กัน น้ำมันจะหมดบ่ อ๋อ ทำไมไม่เอาน้ำมันมาให้จ๊ะ ไม่ใช่เขาลงไว้นู่นบ่ ได้บ่ บ่ อ๋อ แล้วทำไมไม่ยกใส่หกล้อมาจ๊ะ โน่นมาคิดได้นู่น
มาคิดตรง ช่วงน้ำหนักบ้าน
โดนเทอัดเจอที่แคบด้วย กลับรถไถไม่ได้ ลึกเหมือนกันนะนี่เนาะ ทำเททำหามาเนี่ย 10 เที่ยวนะมั้ง
แกเธอเราซื้อแต่
แน่ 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 โอ้ <laughs> ไม่ต้องหัน ทำงานไป อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย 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 โอ้ย เขาดันเสร็จก่อนลูกพี่ เอามาหิง เฮ้ย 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 จะขึ้นไม่ได้หรอก จะมุดแน่เอง
<laughs>
โอ้ ทำไม เมื่อกี้ครั้งหนึ่ง โอ้ ใครจะนับ โชว์ลูกรังจริงใจลำหมดเลย โอ้นะ สู้ สู้ ปองสู้ เดี๋ยวให้มันทำทางเสร็จก่อนครับผม จะได้รอเททีละคัน ทีละคัน โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ